ตอนเช้าเนี่ยนะมีข่าวเรื่องแผ่นดินไหวนะ
ครับ
โอ้นะอันนี้เนี่ยก็หลายคนตกอกตกใจกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นที่เมียนมาก็ตามแต่ว่าคือมันก็รู้สึกได้ถึงประเทศไทย
เออครับใช่
นะ
ครับ
ผู้ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเอ่อมีรายงานจากกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวว่านอกชายฝั่งเฝ้าระวังทางตอนใต้ของเมียนมาความรุนแรงที่หกแมกนิจูดนะจุดศูนย์กลางลึกลงไปสิบกิโลเมตรห่างจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอพบพระจังหวัดตากอยู่สองร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรนะครับอาคารสูงอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเขาก็รู้สึกกันนะตึกสูงจำนวนมากในกรุงเทพเนี่ยรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนเลยนะบางตึกเนี่ยประชาชนวิ่งออกมาเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเขาบอกว่าที่ดินแดงเนี่ยมีตึกสูงเกินกว่าสิบชั้นเยอะนะครับมีการแจ้งมาว่าม่านเนี่ยสั่นไหวตึกโยกส่ายไปมาพนักงานหลายคนเวียนหัวเพราะไม่เคยชินอย่างที่คลองเตยก็มีการแจ้งว่าตึกโยกแรงมากในมหาวิทยาลัยที่ตึกสูงต่างๆเนี่ยก็รู้สึกได้หรืออย่างคอนโดมิเนียมในย่านคลองตันนะครับเขาบอกรู้สึกโยกเยกเหมือนอาคารมันโยกเยก
อืม อืม
เหมือนบางคนบอกว่า เหมือนตอนที่เคยอยู่ออสเตรเลียแล้วไซโคลนถล่มนะฮะเขาก็เลยบอกเอ๊ะแล้วไม่ไม่แน่ใจว่าของไทยจะยังไงแล้วคอนโดบางที่เนี่ยมันเก่าแล้วด้วยนะ
อืม
อย่างเขาบอกว่าอาคารชั้นสิบตรงหลักสี่เขาก็แจ้งว่ามู่ลี่เนี่ยแกว่งนะหรือบางคนเนี่ยทีแรกเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
เกิดอาการบ้านหมุนแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่นะเพราะว่ามันมีแผ่นดินไหวนะครับเรื่องนี้เนี่ย เอ่อหลายคนก็เป็นห่วงนะทีนี้ทางด้านคุณสุวิทย์โคสุวรรณผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ปรึกษาทางการบริหารจัดการทรัพยากรธรณีกรมทรัพยากรธรณีบอกว่าสถานการณ์แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับมันเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนสกายในประเทศเมียนมาตามแนวระนาบแบบเหลื่อมขวาอัตราการเคลื่อนตัวประมาณสองเซนติเมตรต่อปีประชาชนเนี่ยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวกรุงเทพเนี่ยยี่สิบสองเขตนะส่วนนนทบุรีจะเป็นที่ปากเกร็ดแล้วก็ที่อำเภอเมืองปทุมธานีที่เทศบาลนครรังสิตทีนี้เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยรองรับด้วยชั้นดินเหนียวอ่อนเมื่อมีแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวจากระยะไกลก็จะสามารถขยายคลื่นแผ่นดินไหวได้มากถึงสามเท่าก็เลยทำให้ประชาชนบนอาคารสูงในกรุงเทพนนทบุรีและปทุมธานีรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้ได้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่มีรายงานความเสียหายนะครับและจากสถิติการเกิดแผ่นดินไหวบริเวณราบอ่าวเบงกอลในรอบห้าปีย้อนหลังตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดถึงหกสิบหกนั้นเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด สามจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสี่ ไปแล้วยี่สิบแปดครั้งนะครับโดยที่ขนาดความรุนแรงสูงๆคือมากกว่าห้าเนี่ยนะสามครั้งด้วยกันนะครับ